โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยกับผมเอง เอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาวเกมมิ่ง แค่นี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวนาย อะไรเหรอ อ๋อ พอดีฉันต้องการให้เนี่ย ข้างหลังขยับอะพื้นหลังอะ อ๋อ เราแนะนำแอปนี้เลย Knock Lucky กี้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 สามารถทำพื้นหลังได้ อย่างนี้หรือจะรูปภาพ หรือจะตั้งค่าเองก็ได้แล้วแต่ แล้วก็มีรูปภาพสี่มิติด้วย แต่ก็มีให้ดูอนิเมะด้วย แล้วมี อนิเมะก็จะมี ดาบพิฆาตอสูร แล้วก็ วันพันแมน ฮันเตอร์เอ็กฮันเตอร์ ไททัน แบล็คโคเวอร์ นักเตะแข้งสายฟ้าก็มีอีกมากมาย แล้วก็ถ้าใครอยากได้ไปขยับให้ไปนี่ แล้วเราต้องการไหนสมมุติผมเอา แป๊บนึงขอคิดกัน สมมุติผมเอาอันนี้กัน แล้วก็กดตั้งค่าไป ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็กดใช้ไป แค่นี้ง่ายๆ เดี๋ยวรอมันโหลดก่อนแป๊บหนึ่ง ก็ได้เป็นนี้เลย สามารถเปิดแสงหรือปิดแสงก็ได้แล้วแต่ นี่ก็ได้ตามนี้เลย อย่าลืมไปโหลดกันด้วย XD Man แค่นี้แหละ จบ โอเค ไหนๆเราก็เล่นมาคราฟไปเยอะแล้ว เราจะมาลองเล่นเกมอื่นบ้าง จะมาเล่น Battle Cat กันนะฮะ เพราะว่า ไม่เหลือค่ะ Cat Group นี่ผมได้ เขาบอกตัวนี้มันดี ผมก็เลยลองซื้อตามเขามานะฮะ อาจจะได้เสียงฝนตกนิดหน่อยเพราะฝนตกหนัก ไม่นิดหรอกเยอะเลย เราจะเอามาใส่ในทีมหลักของผมนะ เฮ้ยเลเวล19เลยนะ เป็นเลเวลสูงสุดในตัวละครที่ผมทำได้นะตัวเนี้ย เพราะมันอัพน้อย อัพน้อย อัพน้อย ไม่ต้องออกเนอร์หรอกเราอะ เราไม่ต้องออกเนอร์หรอก เดี๋ยวผมได้แมวตัวใหม่มาฮะ เอ้ยมันไม่ใช่แมวดิ มันเป็นอนิเมะเรื่องอะไรไม่รู้เนี่ยอะไรอะ แค่นี้ไม่ใช่ไอ้นี่ มันชื่ออะไรลิ เมจิกเกิลฮุมูระ ใช่ปะ ผมอ่านไม่ค่อยถูกนะไม่ได้เก่งมาก เราจะอ่าน เดี๋ยวอ่านให้ฟังใหม่ อ่านให้ฟังใหม่เผื่อใครอยากฟังอีก ฟังดีๆนะ นี่ Magic Girl Homura โอเคตามนี้นะ อย่าลืมไปสะกดกันดีๆ What the เราจะไป เราจะลองทดสอบตัวนั้นดู ผมยังไม่ได้ทดสอบ มีด่านใหม่ อยากทดสอบด่านใหม่อ่ะไปด่านใหม่ 7 ดาว สู้ไม่ไหว มันมีอเวเกน มีความยากระดับ1 ดาว อันที่2ความยากระดับ2 ดาววุ มาสู้ไป2 ครั้งแล้วเหรอ เดี๋ยวปะ มาเดี๋ยวเราจะลองทดลองตัวใหม่กันนะฮะ มา เดี๋ยวผมค่อยบอกตาหน้าฮะ เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่เล่น มาไปเลย ตัวใหม่ ที่เพิ่งซื้อมาตะกี้ โอ้โห ดีอยู่นะ ดีอยู่นะ เฮ้ย ดีเลยแหละ ไม่ใช่ดีอยู่ ดีแหละ แล้วมันเลเวลสูงว่ะ เลเวล20เลย เอ้ย 19หรือ20วะ ลืมแล้ว โอ้โห โคตรโหด สะบัดหางโปก โปก ตีมัน อ่ะ ลองตัวนี้ละ โห โคตรโหด บาซูก้า เกิน อ่ะ บาซูก้ามันต้องยิงไกลๆไม่ใช่หรอ ยิงอย่างใกล้ แต่ damage น่าจะแรงนะ one shot เลย ยิงโดนไปตั้งเท่าไหร่วะ 300เลยเนี่ย ไปยิงบาซูก้าใส่มัน ยิงบาซูก้าใส่ ยิงไม่เข้าเลย ไป ส่งตัวนี้ไป ส่งไปให้หมด มีเท่าไหร่ส่งให้หมด ก็ตอนนี้ทีมก็กากลงนะฮะ เราไม่ได้เข้ามานานเลย โคตรง่ายอ่ะ ขนาดไม่เล่นนานนะเนี่ยเราอ่ะ ไปยีราฟ ไป โอ้ easy ว่ะ เราไป stage 3ผมยังไม่ผ่านเลยนะฮะ เพราะมันยากจริงๆ ไอ้ chapter ดิไม่ใช่ stage เนี่ย ด่านเนี้ยโคตรยาก บอกเลย เราจะลองใช้ sniper ดูนะฮะ เดี๋ยวให้ดูว่ายากแค่ไหน เนี่ย มาถึงก็มีไอ้เนี่ยโผล่มาเลย และแถบราคามันก็ขึ้นด้วย โอ้โห ผมบอกว่าน่าจะสู้ยากนะเพราะผมได้ผ่านมา 5-6 รอบแล้วเนี่ย ผมก็จะเน้นส่งตัวกากๆไปก่อนเพราะว่าตอนแรกเราจะยังสู้ไม่ได้ใช่ไหมเราก็ส่งตัวไก่ๆไปเยอะๆเลย เพราะเราสู้ไอ้กระทิงหรืออะไรไม่รู้ ดูไม่ออกหน้าตามันอุบาทเกิน ส่งไปทั้งไปให้มันตีเล่นๆก่อนแบบให้มันตีเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย ให้ตีเล่นไปก่อน ตัวโหดๆค่อยมาที่หลัง อ่ะไปตัวอูเบอร์ตัวแรกตัวนี้ราคาไม่แพงนะฮะ ราคาก็ถูก อยู่นิดนึงมั้ง ไม่รู้ตั้งพันก็ถือว่าถูกอยู่แหละ กระเด็นไปดิหมายถึงทีมเราเนี่ยกระเด็นไปเยอะเลย อาจจะเสียงเบานิดนึง <laughs> เพราะว่าเสียงมันเบาจริง อากาศมาอากาศมาอากาศมาแรงเลยอากาศมา กัดเข้าไป ยิงไป ไปตีมันรัวๆตีมันรัวๆโอ้ตีโคตรยากเลย มันแทบไม่ปลิวเลยฟาดมันไป ยิง ยิง ฟาดมันไปฟาดมันไปให้มันถอยหลังไป โอ้มันมากันเพียบแล้ว เราดันไม่ไปเลยโอ้ knock back มันสิ บอกให้ knock back แมวเราเลเวลต่ำอยู่ลืมไป แมวเราโคตรกากเลย เดี๋ยวถ้าไม่ไหวจริงๆเดี๋ยว คลิปต่อไปผมอาจจะมาสู้กับมันอีกรอบนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปอัพเลเวลแมวฟาร์ม EXP สักหน่อยเพราะตอนนี้ทีมผม กระจอกมากนะฮะ โอ้ยมันมาเพียบเลยมาเพียบเลย มาเพียบเลยสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้อย่างนี้สู้ไม่ได้ มันมาเพียบอย่างนี้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ ตอนนี้รออูเบอร์ไม่ได้แล้วเราต้องส่งไปอย่างเดียวห้ามหยุดส่งห้ามหยุดส่งห้ามหยุดส่งห้ามหยุดนั่นคืออุดมคติของผมโอ้ไม่มันเริ่มตีบ้านแล้วโอ้โอ้มันตีแรงเหลือเกินปักมันไปพักบอกให้พักมันบินไปบินไปไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มบินไปไอ้หนุ่มอย่าตีบ้านตูไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มอย่าตีบ้าน บ้านพี่ยังกระจอกอยู่ รอดมาได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวพี่ใหญ่ผมค่อยส่งไปแล้วกัน ส่งตัวกระจอกจอกไปกัน เพราะพี่ใหญ่ผมจะเก็บไว้ตอนที่สู้กับตัวโหดโหด ส่งตัวไก่ไปกัน พี่ใหญ่มีทั้งหมด3ตัวก็คือไอ้ โนบิ คูแล้วก็ ไอ้ตัวนั้นอะไอ้ราคาถูกกว่า 1,400 ไอ้ตัวเขียวอะ ผมได้มาตั้งนานแล้ว แล้วผมมีรีเจนแรด้วยนะ แต่มันกากเกินไป ไม่ได้อัพเลเวลมันเลย ตีไปตีไปสะบัดตูดสะบัดหางไป บอกเลยทีมผมเนี่ยฟูลสุดๆนะฮะ แต่ก็เดี๋ยวก็ตายแหละ ดูทรงแล้วมันเพราะผมเคยผ่านอะผมไม่เคยผ่านด่านนี้เลยมันจะมีบอสใหญ่ออกมา ใกล้มาแล้วถ้าเหลือ 40,000 มาแน่นอน ใช่ไหมไม่ใช่ว่ะ มาตอนเก็บ ยังไม่ทันพูดไม่ทันขาดคำออกมาแล้ว อ่ะอัปเกรดไป ยิงไปก่อนยิงไปก่อน มัน ปิวโอ้โห ทำไมทีมเรากระจอกอย่างนี้ ไปส่งไอ้นี่ไปก่อน 1,400 โอ้โอ้ไม่ไหวทีม ของเรา โอ้โอ้เออ สู้ไม่ไหวนะฮะสู้ไม่ไหวจริงๆ ตีแรง ตีแรงมากนะทีนี้ตีแรง สู้ไม่ไหวจริงๆ สู้ไม่ไหว มันตีแรงกันเกิน โอ้โอ้ ไม่ไหวจริงๆ ดู ตีไม่แรง ตีแรงไม่แรงดูที่การตีของมัน ตีทีมผมบินไปหมดโอ้โหจากตอนแรก หลายตัวหลายตัวหลายตัว ตอนนี้เหลือกี่ตัว 0.001 ตัว เสียงมันดังเกินไปแล้ว สู้ไม่ไหวจริงๆฮะ แพ้แน่ 100% ชนะเฉย ชนะเฉย โอ้ผ่านเฉย รอเก็บไว้เจอตัวยากๆนะพี่ใหญ่ข้างหลังสุดเนี่ย เราอย่าเพิ่งเสกนะฮะ เราปล่อยให้พวกนี้ไปก่อน เพราะเก็บไว้ตัวสุดท้ายไปตีบ้านมัน ส่งตัวนี้ไป 1,400 เพราะไม่ใช่พี่ใหญ่ถือว่ามันผมยังอัพเลเวลไม่สูงเลย เสียงมันอาจจะเบา เบานิดนึงนะฮะ เพราะผมพูดไกลนะฮะ ไปตีบ้านมัน ตีบ้านมันรัวๆให้บ้านมันแตกเลย ให้บ้านมันแตกเลย เออ ให้บ้านมันแตกเลย อย่าให้บอสออกมา ตีบ้านมันไป เออ นั่นก็ส่งพี่ใหญ่ของเราไปเลยยังไงก็ไม่มีอยู่แล้วอะ ถ้ามานะถ้ามีนี่อึ้งเลยนะ ส่งไปหมดแล้วนะพี่ใหญ่อะ โอเคชนะแล้ว แน่นอน เออ โอเค ขอบคุณที่เป็นกำลังใจทำให้ผมชนะนะ ขอบคุณทุกคุณผู้ชม คุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ต้องขอบคุณมากจริงนะฮะ เพราะถ้าไม่มีคุณผู้ชมก็ผมก็ไม่ผ่านนะ บอกเลยไม่ผ่านแน่นอนนะถ้าไม่มีคุณผู้ชม ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ปิดคลิปไม่ได้เฉย